สวัสดีครับพ่อพี่น้องกับผมครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับพี่น้องครับกับช่อง Tawil Farm นะครับ มาแบ่งปันนะครับสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงหมูอีกเช่นเคยเนาะ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพาพ่อพี่น้องนะครับมาเบิ่ง วิธีการนะครับสิเฮ็ดจั่งใดแม่พันธุ์ที่หย่านมลงไปแล้วนะครับจะ เป็นสัดนะครับผสมภายใน 5-7 วันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพ่อพี่น้องครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับมาไล่แม่หมูเนาะ หย่านมนะครับ จำนวนในการ2แม่นะครับแม่นี้เป็นแม่แรกนะครับพี่น้องครับก็อีกเช่นเคยครับพี่น้องครับก็ใส่ ไม้กวาดทางมะพร้าวเนาะ แย่ๆหนานะครับไล่แม่พันธุ์ลงนะครับภาพก็จะไวๆในนะครับพี่น้องครับเหตุงานผู้เดียวเนาะแล้วก็ถ่าย นะครับบรรยากาศ นะครับไล่ตอนแม่หมูนะครับลงกรงให้พ่อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันนำ สำหรับแม่นี้นะครับก็หย่านมที่27มื้อนะครับ หลังจากที่เขาคลอดลูกแล้วเนาะพ่อพี่น้องครับก็จะมีแผลกดทับนะครับในบางส่วนนิดหนึ่งนะครับ แม่นี่ก็ถือว่าสูญเสียน้ำหนักตัวบ่ค่อยหลาย นะครับพ่อพี่น้องครับ ก็ถือว่าง่ายๆครับพ่อพี่น้องกับแม่นี่เนาะ ถือว่าเป็นแม่ที่ให้ลูกท้องที่หาแล้วนะครับของที่ไหลลงนี่นะครับ แล้วเสร็จไปแล้วครับ1แม่นะครับพี่น้องครับมาต่อกันด้วยแม่ที่2นะครับ บางแม่ก็ไล่ง่ายนะครับพี่น้องครับบางแม่ก็ไล่ยากนะครับสำหรับไล่หมูขึ้นกรงหรือลงกรงนี่เนาะ ก็ต้องใส่ ทำความอดทนนะครับ ในการที่จะไล่แม่หมูลงเนาะบางตัวก็ไล่ค่อนข้างที่จะยากนะครับยากมากๆเลยนะครับ ก็เทคนิคผมก็จะไล่ช่วงยามเช้าเนาะยามแลงก็จะ ให้กินอาหารบ่ค่อยเต็มที่นะครับแลงของอีก มื้อหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาไล่แม่หมูลงกรงกันนะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับหลังจากที่ เฮาไล่แม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับ ลงกรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ งดอาหารนะครับงดอาหารก็คืออดอาหารนั่นแหละครับให้แม่พันธุ์ได้แสดงความเครียดเนาะ เกิดความเครียดนะครับ เทคนิคของผมคือนะครับจะ อดอาหารนะครับแม่พันธุ์ที่ หย่านมลงมาเนี่ย นะครับ1วันนะครับสมมุติไล่ลงยามเช้านะครับก็จะบ่ให้อาหารนะครับแลงก็บ่ให้อาหารแล้วจะมาให้กินเต็มที่นะครับของมื้อถัดมานะครับเต็มที่ของผมหมายถึงว่าแม่พันธุ์กินได้เท่าใดนะครับอาจจะเป็น3โล4โลนะครับ ต่อมื้อนะครับมื้อนึงอาจจะกิน6โลถึง8โลนะครับ จนกว่าแม่พันธุ์เขาจะแสดงการกลายเป็นสัดนะครับ แล้วก็ นะครับใส่พ่อหมูนะครับไล่เช็ครวม ถ้าในกรณีที่บ่มีพ่อหมูนะครับแม่พันธุ์ที่ลักษณะบ่ค่อย ผอมหลาย นะครับ ก็จะแสดงอาการการเป็นสัดนะครับพ่อพี่น้องครับ นี่ก็เป็นภาพนะครับที่ผมได้เพิ่มอาหารแม่พันธุ์ให้กินเนาะ นะครับพ่อพี่น้องครับ เพิ่มอาหารให้กินนะครับได้เก็บบรรยากาศนะครับมาฝากพ่อพี่น้องนะครับได้เบิ่งกัน แม่ซ้ายมือนะครับพ่อพี่น้องก็ถือว่าค่อนข้างที่จะผอมอยู่นะครับแม่ที่ไล่ลงแม่ที่2เนาะ นะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่3นะครับที่ผม ได้เข้ามาเช็คแม่นี่ก็ยังบ่ทัน นะครับจิ้มก็ยังบ่ทันมี ลักษณะการบวมแดงนะครับนี่ครับพ่อพี่น้องครับสำหรับแม่นี่เนาะ เห็นชัดเจนนะครับ ผนังจิ้มนะครับผนังจิ้มเขาเริ่มเป็นสีแดงชมพูละเลื่อนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าแม่พันธุ์กำลังนะครับ จะเป็นสัดนะครับแม่นี่เนาะ เป็นวันที่3นะครับผมไล่ลงวันที่17นะครับมื้อนี้เป็นวันที่20นะครับที่ได้มีโอกาสมา เพิ่มอาหารหมูแล้วก็ถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า พัฒนาการหมูนะครับที่หลังจากที่เฮาไล่ลงมาเนี่ย จะมีลักษณะจั่งใดนะครับแม่นี่ก็ยังนะครับผนังจิ้มนะครับพ่อพี่น้องครับนี่สังเกตเบิ่งครับหมูที่บ่เป็นสัดนะครับผนังจิ้มก็จะซีดจังซี่เนาะ จะมีอาการซีดนะครับซีดเลยนะครับ ข้างจิ้มก็บ่แดงนะครับ มาเบิ่งแม่ถัดมาครับพ่อพี่น้องครับ นี่นะครับแม่พันธุ์ที่จะแสดงอาการกลายเป็นสัดเนาะ ผนังจิ้มก็จะ มีเมือกนะครับแล้วก็ข้างๆจิ้มก็จะ แดงนะครับเป็นชมพูละเลื่อละเลื่อนะครับตรงนี้ให้พ่อพี่น้องนะครับสังเกตเบิ่งนะครับสำหรับผู้ใดนะครับแม่พันธุ์แม่นี่ผมก็บ่ได้ใส่นะครับบ่ได้ใส่พ่อพันธุ์นะครับไล่เช็คนะครับปล่อยให้เป็นสัดเองโดยที่ผมเพิ่มอาหาร นะครับให้เพิ่มอาหาร อย่างเดียวนะครับ นะครับนี่ก็เป็นวันที่22นะครับช่วง ตอนเย็นนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามานะครับเช็คเบิ่งแม่พันธุ์อีกรอบหนึ่งนะครับแม่นี่นะครับพร้อมที่จะผสมแล้วนะครับพ่อพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาไล่ลงวันที่17เนาะนะครับตอนเช้า วันที่22ตอนเย็นนะครับได้ผสมแล้วนะครับ1แม่นะครับแม่นี่ นะครับสังเกตอวัยวะเพศเขานะครับก็จะมีอาการบวมเนาะพ่อพี่น้องครับ บวมนะครับข้างจิ้มนะครับเฮาเปิด จิ้มเข้าไปนะครับก็จะเป็น ลักษณะสี ชมพูละเลื่อละเลื่อนะครับแล้วก็มี เมือกนะครับล่อลื่นเนาะนะครับขั้นตอนนี้ผมก็จะผสมนะครับพี่น้องครับ ก็เน้นเรื่องความสะอาดนิดนึงนะครับผ้าก็เป็นผ้าที่ซักมาแล้วเนาะ นะครับทำความสะอาดนะครับซักตากทิ้งไว้ให้แห้งนะครับแล้วก็นำมานะครับเช็ดอวัยวะเพศของแม่พันธุ์เขานะครับก่อนที่เราจะผสมนะครับ ขั้นตอนนี้ต้อง เน้นนะครับต้องเน้นในเรื่องของความสะอาดนะครับผมก็จะใส่นะครับ น้ำเชื้อของพ่อพันธุ์นะครับหล่อลื่นนะครับ ชโลมนะครับบริเวณข้างในจิ้มเนาะแล้วก็สอดเดือยผสมนะครับสอดเฉียงๆนะครับพ่อพี่น้องครับ45องศาแม่นี่ครับถือว่าข้อมดลูกเขาค่อนข้างลึกนะครับ เดี๋ยวผสมก็เกือบสุดเลยเนาะนะครับ หลังจากที่เฮานะครับยัดเดือยผสมเข้าไปแล้วนะครับสอดเดือยผสมเข้าไปแล้วนะครับพ่อพี่น้องครับก็ดึงนะครับทวนออกมานะครับให้ข้อมดลูกกับหัวเดือยโฟมผสมนะครับล็อกข้อมดลูกเนาะ หลังจากนั้นก็ เตรียมน้ำเชื้อนะครับ ใส่เดือยผสมนะครับ ขั้นตอนก็จะยากๆนะพ่อพี่น้องกับถึง มือนะครับมือหนึ่งถือกล้องเนาะมือหนึ่งก็ต้อง ผสมนะครับเก็บบรรยากาศนะครับ มาให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับผสมไประยะหนึ่งพ่อพี่น้องครับแม่พันธุ์ก็จะดูดน้ำเชื้อเองนะครับโดยที่เราบ่ต้องได้บีบเขาเนาะถ้าแม่พันธุ์เป็นสัดนี่เขาจะดูดน้ำเชื้อเขาเองนะครับแต่ท้าย ช่วงท้ายๆเราก็ มาอาจจะบีบ ซอยนะครับ บีบในที่นี้คือว่าบีบให้มันคือว่าให้เขา น้ำเชื้อที่ค้างหลอดเนี่ยพ่อพี่น้องครับ ให้เข้าไปในมดลูกนะครับให้เบิดเนาะ ตรงนี้นะครับสำหรับเทคนิคของผมนะครับในเรื่องของการที่จะเตรียมแม่พันธุ์นะครับให้ เป็นสัดนะครับ5 มื้อถึง7 มื้อนะครับหลังจากหย่านมลงมาได้ผสมนะครับก็คือว่า ตอนที่แม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับ เลี้ยงลูกอยู่นะครับก็อย่าให้แม่พันธุ์เนี่ยผอมหลายเนาะ นะครับพยายามเพิ่มอาหารหลังจากที่ลูกเขาได้ประมาณ15 มื้อนะครับให้กินเต็มที่ขึ้นมานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับหลังจาก15 มื้อนะครับพี่น้องครับให้แม่พันธุ์กินนะครับเช้า2โลกลางวัน2โลเย็น2โลเนาะรวมมื้อนึงได้6โลนะครับกินยาวมากเลยนะครับจนฮอดมื้อหย่านมนะครับหลังจากมื้อหย่านมเนาะ อดอาหารนะครับแม่พันธุ์นะครับ1วันนะครับหลังจากนั้นนะครับให้แม่พันธุ์กินอาหารเต็มที่นะครับ เต็มที่จนกว่าแม่พันธุ์จะเป็นสัดนะครับความหมายของเต็มที่คือว่าหมูกินได้เท่าไหร่เฮาให้ไปเลยนะครับอาจจะเป็น มื้อนึงนะครับ 6-7 โล8โลประมาณนี้เนาะ ในกรณีที่บ่มีเทคนิคเพาะพันธุ์ซอยนะครับก็ใช้วิธีเพิ่มอาหารแล้วก็จะให้แม่พันธุ์ที่ว่าผอมจนเกินไปนะครับเทคนิคของผมก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับบ่มีหยังหลายเนาะมาแชร์นะครับประสบการณ์มาแบ่งปันประสบการณ์การเลี้ยงหมูนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับได้เบิ่งกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจกันเนาะกดติดตามเพื่อบ่พลาดการติดตามนะครับช่อง Tawil Farm นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลำลาพ่อพี่น้องไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ